สวัสดี ทุกๆคนนะคะ ก็สำหรับที่ ที่เราเคยตกลงกันไว้นะคะว่าจะ อัดคลิปนะคะในการบรรยายวิชาเอกเทศสัญญาหนึ่งให้นะคะก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะมีทั้งหมด สามคลิปนะคะสามคลิปก็จะใช้เวลา ไม่นานนะคะเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ได้ดู ซ้ำหลายๆรอบนะคะถ้าอัดคลิปเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงหรือว่าสองชั่วโมงอัดทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มันจะ ไม่ไม่ไม่ค่อย น่าดูเท่าไหร่นะคะก็ เดี๋ยววันนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เราเคย อธิบายกันไปแล้วแหละนะคะเพียงแต่ว่าอยากจะให้มันเป็นคลิปนะคะที่หลายๆคนดูซ้ำได้เพราะว่าคราวที่แล้วที่เราไลฟ์กันเนี่ยมันบางคนก็ไม่สามารถที่จะอัดแล้วก็มาดูซ้ำได้นะคะก็เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพูดในส่วนของ บทเบ็ดเสร็จทั่วไปนะคะแล้วก็เรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์นะคะในส่วนที่สองนะคะก็จะพูดในเรื่องของหน้าที่และความรับผิดของผู้ขายนะคะแล้วก็ส่วนที่สามนะคะก็จะเป็นหน้าที่และความรับผิดของตัวผู้ซื้อนะคะอ่ะทีนี้นะคะเรามาดูในส่วนแรกนะคะดูในส่วนแรกก็คือในตัวของบทเบ็ดเสร็จทั่วไปนะคะ บทเบ็ดเสร็จทั่วไปตามมาตราสี่ห้าสามนะคะบอกว่าอันว่าซื้อขายนั้นคือสัญญาซึ่งบุคคลฝ่ายหนึ่งเรียกว่าผู้ขายโอนกรรมสิทธิ์แห่งทรัพย์สินให้แก่บุคคลอีกฝ่ายหนึ่งเรียกว่าผู้ซื้อและผู้ซื้อตกลงว่าจะใช้ราคาทรัพย์สินนั้นให้แก่ผู้สาผู้ขายนะคะ ตามมาตราสี่ห้าสามนะคะนั่นก็คือเป็นบทนิยามนะคะว่าการซื้อขายนะคะจะต้องมีองค์ประกอบอย่างไรบ้างนะคะซึ่งลักษณะสำคัญของการซื้อขายนะคะที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์นะคะให้ขีดเส้นใต้ตัวนี้เลยนะคะก็คือการโอนกรรมสิทธิ์นะคะก็คือผู้ขายจะต้องโอนกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินให้แก่บุคคลอีกฝ่ายหนึ่งคือผู้ซื้อนะคะและนะคะและตัวเนี้ยนะคะที่บอกว่าและผู้ซื้อตกลงว่าจะใช้ราคาทรัพย์สินนั้นให้แก่ผู้ขายนะคะและตกลงนะคะก็คือจะต้องมีข้อตกลงค่ะนะคะว่าจะใช้ราคาทรัพย์สินนั้นให้แก่ผู้ขายแต่ไม่ใช่ว่าจะต้องชำระกันในวันนี้ นะคะแต่สิ่งที่กฎหมายกำหนด นะคะกฎหมายกำหนดว่านะคะสิ่งที่ต้องการนะคะสิ่งที่ต้องการแน่นอนแหละขายของไปแล้วก็ต้องอยากได้เงินแต่นะคะแต่สิ่งที่กฎหมายกำหนดว่ามันมันเป็นสาระสำคัญนะคะและจะต้องทำกันเดี๋ยวนี้ซึ่งถือถ้าไม่ทำกันเดี๋ยวนี้กฎหมายก็กำหนดว่าเดี๋ยวนี้นะคะนั่นคือการโอนกรรมสิทธิ์นะคะที่บอกว่าถ้าไม่ทำเดี๋ยวนี้แต่กฎหมายก็กำหนดว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นไปตามมาตราอะไรถ้าคุณตกลงนะคะทำสัญญาซื้อขายตามมาตราสี่ห้าสามให้เกิดขึ้นแล้วนะคะกรรมสิทธิ์มันจะโอนไปทันทีตามมาตราสี่ห้าแปดนะคะโยงไปเลยนะคะตามมาตราสี่ ห้าแปด นะคะ ตามมาตรา สี่ห้าแปด และตอนท้ายของมาตรา สี่ห้าสาม ที่บอกว่าและผู้ซื้อตกลงว่าจะใช้ราคาทรัพย์สินนั้นให้แก่ผู้ขาย แน่นอนการซื้อขายก็ต้องอยากได้เงินก็ต้องมีข้อตกลงค่ะ แต่มันไม่ใช่องค์ประกอบว่าจะต้องทำในขณะนี้เดี๋ยวนี้ นะคะ ตัวนั้นน่ะนะคะ มันเป็นหน้าที่นะคะ มันเป็นหน้าที่ ของผู้อะไรคะ ของผู้ซื้อค่ะ นะคะ หน้าที่ของผู้ซื้อนะคะ ผู้ซื้อนะคะจำต้องรับมอบทรัพย์สินที่ได้รับซื้อและใช้ราคาตามข้อสัญญาซื้อขายนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ มันเป็น มันเป็นหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติต่อกันนะคะ ซึ่งตัวผู้ขายสามารถบังคับให้ตัวผู้ซื้อปฏิบัติหน้าที่นะคะ ตามที่กฎหมายกำหนดได้ ถ้าเขาไม่ทำ เห็นไหมคะ ดังนั้นเนี่ย ไอ ไอตัวการใช้เงินเนี่ยนะคะ การใช้เงินเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะต้อง ทำในขณะนี้นะคะ เขาไม่ทำก็ได้ นะคะ เขาไม่ทำก็ได้ เขาจะทำภายหลังตามข้อตกลงหรืออะไรก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเขาไม่ทำขึ้นมาเนี่ยนะคะ กฎหมายบอกเลยว่าตัวผู้ขายเองสามารถเรียกร้องให้ตัวผู้ซื้อปฏิบัติหน้าที่นะคะ ตามข้อกฎหมายได้ หน้าที่ที่ว่านี้นะคะ ตามข้อกฎหมายกำหนดนะคะ อยู่ที่มาตรา สี่แปดหก เห็นไหมคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปตัวนั้นนะคะ สาระสำคัญของมาตรา สี่ห้าสาม ที่ให้ขีดเส้นใต้ก็คือการโอนกรรมสิทธิ์นะคะ ซึ่งอาจารย์บอกว่าให้โยงไปที่มาตรา สี่ห้าแปด นะคะ โยงไปที่มาตรา สี่ห้าแปด อ่ะ ทีนี้นะคะ มาตรา สี่ห้าแปด นะคะ มาตรา สี่ห้าแปด อันนี้ให้มาดูเลยนะคะ มาตรา สี่ห้าแปด บอกว่ากรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่ขายนั้นย่อมโอนไปยังผู้ซื้อตั้งแต่ขณะเมื่อได้ทำสัญญาซื้อขายกัน เห็นไหมคะ กฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนเลยค่ะ นี่เป็นข้อกฎหมายเลยนะคะ เป็นข้อกฎหมายเป็นหลักเลยนะคะ ในเรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์ว่าถ้าได้ทำสัญญาซื้อขายกันขึ้น กรรมสิทธิ์โอนไปเลย กรรมสิทธิ์เนี่ยเรามองไม่เห็นอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าทรัพย์สินเนี่ยเรามองเห็นนะคะ แต่ในตัวกรรมสิทธิ์อะนะคะ กฎหมายบอกว่าถ้าคุณตกลงทำสัญญาซื้อขายกัน กรรมสิทธิ์โอนไปแล้วค่ะ ไปหาใน A ใน B เลยนะคะ ตามที่เขาได้ทำสัญญาซื้อขายกับคุณนะคะ เขาเป็นเจ้าของทรัพย์สินนั้นแล้ว นะคะ เพราะกรรมสิทธิ์มันโอนไปนะคะ ในเรื่องของการส่งมอบมันเป็นหน้าที่ ในเรื่องของการชำระราคามันเป็นหน้าที่ นะคะ ที่เราจะว่ากันอีกขั้นตอนหนึ่ง แต่ตอนนี้จุดเริ่มต้นคุณตกลงทำสัญญาซื้อขายกันใช่ไหม กรรมสิทธิ์โอนไปแล้วค่ะ นะคะ อ่ะ เริ่มต้นนะคะ อยู่ที่มาตรา สี่ห้าสาม แล้วก็โยงไปที่มาตรา สี่ห้าแปด นะคะ ในเรื่องของกรรมสิทธิ์นะคะ ทีนี้นะคะ ทีนี้ พอเราทำสัญญาซื้อขายกันแล้วนะคะ ในลักษณะของสัญญาซื้อขายนี้นะคะ มันสามารถนะคะ สามารถแบ่งออกนะคะ ได้เป็นหลายลักษณะนะคะ ตามสัญญาซื้อขายนะคะ สามารถแบ่งออกเป็น กี่ลักษณะตามมาตรา สี่ห้าสี่ นั่นก็คือตัวคำมั่นนะคะ คำมั่นนะคะ อยู่ที่มาตรา สี่ห้าสี่ นะคะคำมั่นนะคะคำมั่นก็คืออะไรคะตกลงกันไว้นะคะตกลงกันไว้ว่าจะขายให้เธอ นะคะในอนาคตนะคะในอนาคตนี่คือคำมั่นนะคะแต่ยังไม่ได้จะซื้อเดี๋ยวนี้นะคะจะไม่ได้ขายเดี๋ยวนี้นะคะแต่เราตกลงกันไว้ว่าในอนาคตนะนะคะฉันสัญญาไว้แล้วเนี่ยว่าฉันจะขายให้เธอยังไงฉันก็จะต้องขายให้เธอนะคะอันนี้ก็คือคำมั่นนะคะทีนี้นะคะมีลักษณะไหนอีกนะคะ อยู่ที่มาตราสี่ห้าหก นะคะมาตราสี่ห้าหกอันนี้ให้กาดอกจันนะคะมาตราสี่ห้าหก มาตราสี่ห้าหกเนี่ยนะคะ มีอยู่ทั้งหมดสามวรรคนะคะมีทั้งหมดสามวรรค มาตราสี่ห้าหก ในวรรคหนึ่งอ่ะเรามาดูวรรคหนึ่งก่อนนะคะวรรคหนึ่งเนี่ยนะคะมันจะไป ขึ้นต้นมาคือการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ นะคะการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ แต่ตัวการซื้อขายตามมาตราสี่ห้าหกวรรคหนึ่งนะคะมันเป็นการซื้อขายประเภทไหนนะคะ ให้ย้อนไปที่มาตราสี่ห้าห้า นะคะมาตราสี่ห้าห้าบอกว่าเมื่อกล่าวต่อไปเบื้องหน้าถึงเวลาซื้อขายท่านหมายความว่าเวลาซึ่งทำสัญญาซื้อขายสำเร็จบริบูรณ์นะคะสัญญาซื้อขายสำเร็จบริบูรณ์นะคะนั่นหมายความถึงสัญญาซื้อขายแบบ เสร็จเด็ดขาดอาจจดลงไปในตัวบทด้วยนะคะอ่านะคะคือสัญญาซื้อขายแบบเสร็จเด็ดขาดนะคะ ต่อไปในภายภาคหน้านั่นก็คือมาตราสี่ห้าหกวรรคหนึ่งนะคะในเวลาซื้อขายนะคะซึ่ง ถึงเวลาซื้อขายท่านหมายความว่าเวลาซึ่งทำสัญญาซื้อขายสำเร็จบริบูรณ์นั่นก็คือเป็นการซื้อขายแบบเสร็จเด็ดขาดนะคะในตัววรรคหนึ่ง ซึ่งนะคะซึ่งการซื้อขายเสร็จเด็ดขาดก็เป็นรูปแบบของการทำสัญญาซื้อขายประเภทหนึ่ง นะคะซื้อขายเสร็จเด็ดขาดนะคะอยู่ที่มาตราสี่ห้าหกวรรคหนึ่ง นะคะแล้วการซื้อขายเสร็จเด็ดขาดคืออะไรอ่ะเดี๋ยว ติ๊กไว้ก่อนนะคะติดไว้ก่อน กาดอกจันไว้นะคะ พอเรามาดูวรรคสองนะคะวรรคสอง วรรคสองขึ้นต้นมาว่าสัญญาจะขายหรือจะซื้อ นะคะหรือที่เรา หรือที่เราได้ เอ่อเห็นทั่วๆไปก็คือสัญญาจะซื้อจะขายนั่นแหละนะคะ หรือคำมั่นนะคะหรือคำมั่น คำมั่นในการซื้อขายทรัพย์สินนะคะที่ระบุในวรรคหนึ่ง นะคะคำมั่นคำมั่นก็ อยู่ที่มาตราสี่ห้าสี่นะคะคำมั่นเนี่ยมันจะต้องมีการบอกกล่าวก่อนนะคะคิดเองเออเองว่าเขาจะขายให้เราเนี่ยไม่ได้นะคะมันจะต้องมีการบอกกล่าวไว้ก่อนนะคะตามมาตราสี่ห้าสี่นะคะนี่ก็คือคำมั่นนะคะทีนี้นะคะทีนี้ นี่คือลักษณะที่สองนะคะนี่คือลักษณะที่สองอ่ะ กาดอกจันไว้นี่คือติดข้อที่สองนะคะ พอข้อที่ พอวรรคสาม สี่ห้าหกวรรคสามนะคะก็คือบทบัญญัติที่กล่าวมาในวรรคก่อนนี้ให้ใช้บังคับถึงสัญญาอะไรคะสัญญาซื้อขายสังหาริมทรัพย์นะคะที่มีราคา สองหมื่น หรือกว่านั้นขึ้นไปด้วยนะคะอ่ะอันนี้ก็คือซื้อขายสังหาริมทรัพย์ชนิดธรรมดานะคะอ่ะอันนี้ก็คือข้อที่สามอ่ะทีนี้เราจะมาดูนะคะไล่กันไปเลยข้อหนึ่งนะคะข้อหนึ่งก็คือสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดนะคะคืออะไร นะคะสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาด ก็คือสัญญาซื้อขายนะคะที่ตัวคู่สัญญาเองไม่ได้มีข้อตกลงนะคะไม่ได้มีข้อตกลงกันไว้ในอนาคตนะคะว่าจะไปทำการจดทะเบียนกันอีกนะคะ สัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดนี้นะคะอ่า เป็นลักษณะที่ตัวผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยนะคะ ไม่มีข้อ ตกลงกันนะคะหรือว่ามีไม่ประสงค์นะคะไม่ประสงค์ที่จะไปทำอะไรกันต่อไปในอนาคตให้มันยุ่งยากวุ่นวาย ซื้อกันวันนี้เข้าไปอยู่กันเดี๋ยวนี้จบนะคะอ่าซึ่งลักษณะของสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดนะคะตามคำพิพากษานะคะ สามหกสี่หนึ่งทับสี่หก หกสามหกแปดทับสี่เจ็ดนะคะก็ได้อธิบายไว้นะคะว่า เป็นกรณีนะคะเป็นกรณีที่ตัวคู่สัญญานะคะไม่ประสงค์ที่จะทำสัญญาเออไม่ประสงค์ที่จะโอนนะคะทะเบียนต่อไปกันในอนาคตอีกนะคะซึ่งนะคะซึ่งต้องพิจารณาในขณะทำสัญญาว่าคู่กรณีมีเจตนาจะไปทำหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ในภายหลังหรือไม่ถ้าไม่มีเจตนาดังกล่าวก็เป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดนะคะเมื่อไม่ได้ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่สัญญาซื้อขายก็ตกเป็นโมฆะนะคะดูมาตราสี่ห้าหกประกอบนะคะวรรคหนึ่ง นะคะเมื่อไม่ได้ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่สัญญาซื้อขายก็ตกเป็นโมฆะคู่สัญญาจะฟ้องร้องบังคับตามสัญญาไม่ได้นะคะ แต่ถ้าคู่กรณีมีเจตนาจะไปทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนกันในภายหลังค่ะ ในภายหลังในภายภาคหน้า ไม่รู้จะบอกว่าภายหลังหรือภายภาคหน้าในอนาคตนะคะนะคะไม่ใช่กันวันนี้นะคะ จะเป็นพรุ่งนี้มะรืนนี้อะไรก็แล้วแต่นะคะคือ ยังมีข้อตกลงกันอยู่นะคะก็จะเป็นสัญญาจะซื้อจะขายนะคะผู้จะซื้อสามารถฟ้องบังคับให้ผู้จะขายไปทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนได้ค่ะนะคะอ่ะอันนี้ก็คือฎีกา สามหกสี่หนึ่งทับสี่หก แล้วก็ หกสามหกแปดทับสี่เจ็ด นะคะ อ่ะเป็นข้ออธิบายนะคะว่าสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาด แล้วก็สัญญาจะซื้อจะขายนะคะแตกต่างกันยังไงนะคะก็ให้ดูที่ข้อตกลงนะคะในขณะที่ทำสัญญาซื้อขายกันนะคะตามฎีกาเลยนะคะ ให้ดูที่ข้อตกลงนะคะว่ายังตกลงที่จะ จดทะเบียนต่อไปในอนาคตไหมนะคะมีข้อตกลงกันในอนาคตในวันพรุ่งนี้ในมะรืนนี้ในอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าหรือเปล่านะคะ ถ้ามีนะคะถ้ามีมีข้อตกลงดังกล่าวที่ตกลงกันในวันทำสัญญา สัญญาซื้อขายตัวนี้ แม้ว่าในหนังสือในสัญญาจะเขียนว่าสัญญาซื้อขาย แต่เราตีความได้เลยว่าไอ้สัญญาตัวนี้มันคือสัญญาจะซื้อจะขายนะคะตามมาตราสี่ห้าหกวรรคสองค่ะ แต่ถ้ามันไม่มีข้อตกลงอะไรกันเลย ผลคืออะไรคะเป็นสัญญาซื้อขายแบบเสร็จเด็ดขาดจบเลยไม่ต้องทำอะไรกันอีกให้มันยุ่งยากวุ่นวายนะคะตามมาตราสี่ห้าหกวรรคหนึ่งนะคะผลทางกฎหมายคืออะไรนะคะถ้าคุณนะคะทำเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดตามวรรคหนึ่ง ไม่ได้ตกลงกันนะคะในอนาคต แล้วผลคืออะไรคุณไม่ได้ทำนะคะเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ผลทางกฎหมายเป็นโมฆะค่ะ ผลทางกฎหมายเป็นโมฆะดังนั้นทางออกคืออะไรถ้าคุณจะทำการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือว่าสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษ โดยที่คุณไม่ได้ต้องการที่จะไป มีข้อตกลงกันในอนาคตให้วุ่นวายนะคะ คุณต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนกันให้เสร็จกันวันนี้ค่ะ ขี้เกียจที่จะไป ต่อความยาวสาวความยืดกันต่อไปว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องมาเจอกันอีกนะคะ ไม่ต้องนัดกันแล้วนะคะขายกันก็ขาดกันไปเลย ดังนั้นเนี่ยคุณต้องทำให้มันถูกต้องตามมาตราสี่ห้าหกวรรคหนึ่ง ก็ขายกันเดี๋ยวนี้ก็จดกันเลยค่ะ นะคะตามที่กฎหมายกำหนดนะคะแต่ในทางปฏิบัติก็ไม่ค่อยที่จะจดกันวันนี้เดี๋ยวนี้กันเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็ มีลักษณะเป็นยังไงคะมีเป็นแบบ ตกลงผ่อนชำระกันนะคะจ่ายกันไปก่อนเป็นงวดเป็นงวดอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็ยังมีข้อตกลงกันในอนาคตกันอยู่ดีว่า อ่ะผ่อนชำระเสร็จแล้วนะนะคะ ชำระงวดที่สองก่อนนะหรือว่าชำระให้ครบถ้วนก่อนนะแล้วค่อยโอนนะคะตัวนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะอีกอีกแบบหนึ่งนะคะที่เราตกลงกันว่าเฮ้ยยังจะต้องมีข้อตกลงในอนาคตกันอยู่มันก็จะไม่ใช่สัญญาซื้อขายแบบเสร็จเด็ดขาดแล้วมันก็จะเป็นจะซื้อจะขายนะคะ อ่ะทีนี้นะคะถ้าเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดตามมาตราสี่ห้าหกวรรคหนึ่งนะคะใช้บังคับกับอะไรนะคะก็คืออสังหาริมทรัพย์หรือว่าสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษนะคะสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษนั่นก็คือเรือที่มีระวางตั้งแต่ห้าตันขึ้นไปแพแล้วก็สัตว์พาหนะนะคะถ้าคุณทำสัญญาซื้อขายทรัพย์สินประเภทนี้นะคะจำไว้เลยว่าต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียน นะคะตัวนี้นะคะไม่ได้ติดเรื่องราคานะคะไม่ได้ติดเรื่องราคาดังนั้นเนี่ยราคากี่บาทก็แล้วแต่ไม่ได้ติดเรื่องราคาเลยนะคะถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์เข้าวรรคหนึ่ง นะคะเข้าวรรคหนึ่งทีนี้นะคะทีนี้ถ้ามันเป็นสังหาริมทรัพย์ เออขอโทษถ้ามันเป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะแต่นะคะแต่มันมีข้อตกลงกันในอนาคต เป็นอสังหาริมทรัพย์ แต่มันมีข้อตกลงในอนาคตนะคะว่า เอ๊ะ จะต้องทำการ โอนกันอยู่อีกสักหนึ่งเดือนข้างหน้า นะคะ สัญญาตัวนี้เป็นสัญญาอะไรนะคะ ตัวนี้มันก็จะไม่ใช่สัญญาซื้อขายธรรมดา เออเสร็จเด็ดขาดตามมาตรา สี่ห้าหก วรรคหนึ่งแล้วนะคะ มันก็จะเป็นสัญญาจะซื้อจะขายนะคะ อ่า ในทรัพย์สินประเภทที่ระบุไว้ในวรรคหนึ่งนะคะ นั่นก็คืออสังหาริมทรัพย์ แล้วก็พวกสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษนะคะ ก็จะเป็นสัญญาจะซื้อจะขาย ดังนั้นในการทำสัญญาจะซื้อจะขายแบบคืออะไรนะคะ แบบก็คือ หนึ่ง ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสืออย่างหนึ่งอย่างใดลงลายมือชื่อฝ่ายผู้ต้องรับผิดเป็นสำคัญ สอง ได้วางประจำไว้ หรือว่า สาม ได้ชำระหนี้แล้วบางส่วน ถ้าคุณมีอย่างใดอย่างหนึ่งในสามอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่ามีแบบที่กฎหมายกำหนดนะคะ ในการทำสัญญาจะซื้อจะขาย สามารถฟ้องร้องบังคับคดีได้ค่ะนะคะ เหมือนอย่างฎีกานี้บอกเลยนะคะว่าถ้าคู่กรณีมีเจตนาจะไปทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนกันในภายหลัง ก็เป็นสัญญาจะซื้อจะขาย นะคะ ผู้จะซื้อสามารถฟ้องบังคับให้ผู้จะขายไปทำหนังสือและจดทะเบียนให้กับตนได้ เห็นไหมคะ ถ้าตัวผู้ขายตุกติกค่ะ ทำสัญญาจะซื้อจะขายกันแล้ว แต่ตัวผู้ขายอ่ะ เป็นไงคะ ไม่ยอมมาจดทะเบียนให้กับตัวเองนะคะ เมื่อครบระยะเวลาชำระหนี้กันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ตัวผู้จะซื้อเองก็สามารถฟ้องร้องนะคะ บังคับให้ตัวผู้จะขายอ่ะทำเป็นหนังสือแล้วก็จดทะเบียนให้กับตนได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะฟ้องได้นะคะ มันจะต้องเข้ามาตรา สี่ห้าหก วรรคสอง นั่นก็คือคุณจะต้องมีหลักฐานอย่างใดอย่างหนึ่งในสามอย่าง นะคะ ถ้าไม่มีเป็นไงคะ ก็ อย่างที่บอกค่ะ คดีแพ่งนะคะ ก็ดูที่ตัวพยานเอกสารเป็นหลักนะคะ ดังนั้นถ้าเราไม่มีหลักฐานอย่างใดอย่างหนึ่งในสามอย่างนี้นะคะ ก็กฎหมายก็บอกชัดเจนเลยว่าจะฟ้องร้องให้บังคับคดีหาได้ไหมนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ยากมากอ่ะนะคะ อันนี้ก็คือสัญญานะคะ ซื้อขายเสร็จเด็ดขาด แล้วก็สัญญาจะซื้อจะขาย ส่วนตัววรรคสามนะคะ ส่วนตัววรรคสามก็คือบังคับนะคะ ถึงสัญญาซื้อขายสังหาริมทรัพย์นะคะ ที่มีราคา สองหมื่น หรือว่ากว่านั้นขึ้นไปนะคะ ดังนั้นตัวนี้รูปแบบนี้ก็คือมันเป็นสัญญาซื้อขายสังหาริมทรัพย์ธรรมดานะคะ กฎหมายให้ใช้รูปแบบตามวรรคสอง เอ่อ ตามวรรคสองนะคะ ให้ใช้รูปแบบตามวรรคสอง นั่นก็คือถ้า สองหมื่น ขึ้นไป คุณต้องมีหลักฐานอย่างหนึ่งอย่างใดนะคะ มี เอ่อ การวางมัดจำหรือว่าชำระหนี้แล้วบางส่วนนะคะ ถ้ามีสั่ง อย่างใดในสาม สามอย่างเนี้ย อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ไม่ปฏิบัติการชำระหนี้นะคะ ตัวผู้จะซื้อนะคะ ตัวผู้ซื้อเองก็สามารถฟ้องร้องบังคับคดีได้นะคะ โดยใช้หลักฐานตามวรรคสองนั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือมาตรา สี่ห้าหก นะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ในเรื่องของตามมาตรา สี่ห้าสาม ที่อาจารย์บอกไว้นะคะ ว่ามันเป็นเรื่องของการทำสัญญาซื้อขายนะคะ ที่มีวัตถุประสงค์ในการโอนกรรมสิทธิ์นะคะ ตามหลักนะคะ กรรมสิทธิ์มันโอนไปทันทีเลยตามมาตรา สี่ห้าแปด ถูกต้องไหมคะ พอมันโอนไปทันทีนะคะพอมันโอนไปทันที หลัก อยู่ที่มาตราสี่ห้าแปดคุณทำสัญญาซื้อขายกรรมสิทธิ์โอนนะคะแต่เมื่อมีหลักแล้วก็ต้องมีข้อยกเว้นใช่ไหมคะข้อยกเว้นนะคะจะอยู่ที่มาตราสี่ห้าเก้า สี่หกศูนย์นะคะนั่นคืออะไรนะคะโดยหลักก็คือถ้าเราทำสัญญาซื้อขายกันกรรมสิทธิ์โอนไปเลยแต่พอมันมีเงื่อนไขหรือเงื่อนเวลานะคะหรือว่ามันมีข้อยกเว้นตามมาตราสี่หกศูนย์ สี่ห้าเก้าแล้วก็สี่หกศูนย์เนี่ยการโอนชะลอค่ะ ยังไม่โอนค่ะยังไม่โอนตามมาตราสี่ห้าแปดนะคะหยุดไว้ก่อนนะคะจนกว่าอะไรจนกว่าจะเป็นไปตามมาตราสี่ห้าเก้าหรือจนกว่าจะเป็นไปตามมาตราสี่หกศูนย์นะคะกรรมสิทธิ์จึงจะโอนไปตามผลของมาตรานั้นแต่จะไม่โอนตามมาตราสี่ห้าแปดแล้ว นะคะดังนั้นนะคะดังนั้น หลักของมาตราสี่ห้าแปดนะคะใช้ไม่ได้เสมอไปนะคะถ้ามันมีเงื่อนไขหรือว่าเงื่อนเวลาตามมาตราสี่ห้าเก้ากรรมสิทธิ์หยุด ยังไม่โอนนะคะจนกว่าจะเป็นไปตามเงื่อนไขหรือว่าเงื่อนเวลานะคะเราก็ได้คุยกันไปแล้วนะคะว่าเงื่อนไขหรือเงื่อนเวลาคืออะไรนะคะถ้ามีเงื่อนไขนะคะก็คือเป็นข้อตกลงในอนาคตนะคะว่า จะเกิดนะคะจะเกิดในอนาคตก็จนกว่าจะเป็นไปตามเงื่อนไขที่เรากำหนดนะคะ หรือว่าเงื่อนเวลานะคะก็ จนกว่าจะถึงเวลาที่กำหนดในอนาคตนะคะตัวนี้นะคะพอถึงเงื่อนเงื่อนไขที่เรากำหนดแล้วคือเหตุการณ์นั้นเกิดแล้วหรือเวลานั้นถึงแล้ว กรรมสิทธิ์ค่อยโอนนะคะแต่พอกรรมสิทธิ์ค่อยโอนมันจะไม่ได้โอนตามมาตราสี่ห้าแปดแต่มันจะโอนตามมาตราสี่อะไรคะสี่ห้าเก้าอ่านะคะ ทีนี้นะคะพอเราดูแลเงื่อนอ่าข้อยกเว้นข้อที่หนึ่งนะคะ ถ้าเราเขียนลงไปในตัวบทนะคะ การโอนกรรมสิทธิ์นะคะการโอนกรรมสิทธิ์ตัวนี้นะคะ อ่า เราอาจจะเขียนหลักนะคะตัวสี่ห้าแปดนะคะเป็นหลัก หลักการโอนกรรมสิทธิ์นะคะสี่ห้าเก้าก็คือข้อยกเว้น เรากลับมาอ่านเราก็จะได้เข้าใจข้อยกเว้นหนึ่ง สี่หกศูนย์ก็คือ ข้อยกเว้นสองอย่างเงี้ยนะคะอ่ะ ข้อยกเว้นหนึ่งผ่านไปนะคะก็คือจนกว่าจะมีเงื่อนไขจนกว่าจะเป็นไปตามเงื่อนไขหรือว่าเงื่อนเวลาที่กำหนดนะคะกรรมสิทธิ์ค่อยโอนพอเงื่อนข้อยกเว้นข้อที่สองก็คืออะไรคะ ตามมาตราสี่หกศูนย์วรรคหนึ่งนะคะมีสองวรรคนะคะสี่หกศูนย์วรรคหนึ่งแล้วก็สี่หกศูนย์วรรคสองนะคะสี่หกศูนย์วรรคหนึ่งนะคะบอกเลยว่าในการซื้อขายทรัพย์สินซึ่งมิได้กำหนดลงไว้แน่นอนนะคะท่านว่ากรรมสิทธิ์ยังไม่โอนจนกว่าจะได้หมายนับชั่งตวงวัดหรือคัดเลือกหรือทำโดยวิธีอื่นเพื่อบ่งตัวทรัพย์ไว้เป็นที่แน่นอนแล้ว นั่นก็คือทำให้ทรัพย์เป็น ทรัพย์เฉพาะสิ่ง ทำให้ทรัพย์นั้นเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่ง นะคะทำให้ จริงๆก็คือทำให้ทรัพย์ทั่วไป กลายเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่ง นะคะดังนั้นนะคะดังนั้นตามมาตราสี่หกศูนย์ก็คือการทำให้ทรัพย์ทั่วไปอ่ะกลายเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งเสียก่อน นะคะ กรรมสิทธิ์จึงจะโอนดังนั้นพอเราย้อนไปที่มาตราสี่ห้าแปดแสดงว่าไอ้ทรัพย์สินเออขอโทษตามมาตราสี่ห้าแปดแสดงว่ากรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่โอนไปทันทีแสดงว่าเป็นไงคะทรัพย์นั้นมันกลายเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งไปแล้ว นะคะแสดงว่าเป็นไงคะเขาได้หมายไว้ตั้งแต่แรกแล้วมันไม่ต้องมาตามสี่หกศูนย์เลยนะคะ หมายไว้ตั้งแต่แรกมันมีอยู่อันเดียวอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งไปเลย นะคะ อย่างที่ดินนะคะอย่างที่ดิน ผืนหนึ่งนะคะแปลงเดียวเนี่ยนะคะแปลงหนึ่งนะคะมีหนึ่งไร่ตรงเนี้ยนะคะ มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ไป นับชั่งตวงวัดอะไรกันอีกนะคะเราก็เข้าใจได้เลยว่าเนี่ยแหละที่ดินผืนเนี้ยมันเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งแล้วนะคะแต่ถ้ามันยังมีเงื่อนไขนะคะมีเงื่อนไขที่เราจะต้องมานับชั่งตวงวัดคัดเรื่องหรือทำโดยวิธีอื่นใดเพื่อกำหนดทรัพย์ทั่วไปกลายเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่ง ตัวนี้ค่ะนะคะมันจะเข้าตามมาตราสี่หกศูนย์วรรคหนึ่งนะคะดังนั้นมาตราสี่หกศูนย์วรรคหนึ่งก็คือการทำให้ทรัพย์ทั่วไปกลายเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งเมื่อทรัพย์ทั่วไปกลายเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งแล้วกรรมสิทธิ์จึงจะโอนนะคะตามมาตราสี่หกศูนย์วรรคหนึ่ง นะคะแต่ถ้านะคะแต่ถ้า เมื่อกลายเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งแล้วก็จริงนะคะแต่มันยังมีขั้นตอนอื่นนะคะคือจะต้องทำ เพื่อให้รู้กำหนดราคาทรัพย์สินนั้นทำอะไรนะคะก็คือยังจะต้องนับชั่งตวงวัดหรือทำอย่างอื่นเพื่อให้รู้ราคาทรัพย์เป็นที่แน่นอนท่านว่ากรรมสิทธิ์ยังไม่โอนจนกว่าจะได้ จนกว่าการหรือสิ่งนั้นได้ทำแล้วก็จนกว่าจะได้กำหนดราคาเป็นที่แน่นอนนะคะ นะคะ เมื่อมันเป็นทรัพย์ทั่วเมื่อเป็นทรัพย์ทั่วไปแล้วกลายเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่ง นะคะ มันเป็นอ่าเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งแล้วกรรมสิทธิ์โอนไปตามสี่หกศูนย์ นะคะแต่ถ้ามันยังไม่หมดขั้นตอนนะคะไอ้ทรัพย์ทั่วไปไอ้ทรัพย์เฉพาะสิ่งตัวนี้มันยังไม่ได้กำหนดราคา ราคามันไม่ได้แน่นอนมันยังจะต้องนับอยู่เอ้ยขอโทษยังจะต้องชั่งเพื่อกำหนดราคาจะต้องมันบวกลบคูณหารกันอยู่นะคะดังนั้นกรรมสิทธิ์ยังไม่โอนจนกว่าจะได้ทำนะคะตามมาตราสี่หกศูนย์วรรคสองนะคะนี่คือข้อยกเว้นข้อที่สองนะคะอ่าดังนั้นหลักของการโอนกรรมสิทธิ์นะคะ ตามมาตราสี่ ห้าสามนะคะก็คือถ้าสัญญาซื้อขายมันเกิดกรรมสิทธิ์มันจะโอนไปทันทีตามมาตราสี่ห้าแปดซึ่งกรรมสิทธิ์ตัวนี้นะคะมันจะต้องเป็นทรัพย์สินในประเภททรัพย์ประเภทไหนคะทรัพย์เฉพาะสิ่งใช่ไหมคะทรัพย์เฉพาะสิ่งมีอันเดียวนะคะกำหนดกันไว้แล้วนะคะ มัน ได้ ได้กำเขาเรียกว่าอะไรได้เฉพาะเจาะจงลงไปแล้วนะคะว่าจะต้องเอาทรัพย์ตัวนี้อันนี้ นะคะดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งกรรมสิทธิ์มันก็โอนไปเลยตามมาตราสี่ห้าแปดแต่นะคะเมื่อมีหลักนะคะข้อยกเว้นข้อที่หนึ่งก็บอกไว้เลยว่าเฮ้ย กรรมสิทธิ์จะยังไม่โอนนะถ้ายังมีเงื่อนไขหรือว่าเงื่อนเวลา นะคะก็จนกว่าเงื่อนไขหรือเงื่อนเวลานั้นนะมันจะสำเร็จนะคะกรรมสิทธิ์ค่อยโอนนะคะหรือข้อยกเว้นข้อที่สองก็คือ จะต้องทำให้ทรัพย์ทั่วไปอ่ะกลายเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งเสียก่อนนะคะโดยวิธีการก็คือหมายนับชั่งตวงวัดหรือคัดเลือกถ้าทำกระบวนการนี้แล้วนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วนั่นแหละคือการกำหนดตัวทรัพย์ให้เป็นที่แน่นอนมันจะกลายเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่ง นะคะกรรมสิทธิ์ก็จะโอนตามมาตราสี่หกศูนย์วรรคหนึ่งแต่ถ้านะคะถ้านะคะทรัพย์เฉพาะสิ่งนั้นน่ะ มันยังไม่ได้กำหนดราคา วรรคหนึ่งเนี่ยมันอาจจะรู้ราคาแล้วนะคะแต่ถ้านะคะมันยังมีทรัพย์สินบางประเภทที่มันยังไม่ได้รู้ราคา นะคะซึ่งยังจะต้องทำนะคะเพื่อให้รู้ราคาอยู่โดยการนับชั่งตวงนะคะ คุณจะต้องทำสิ่งนั้นเสียก่อนเพื่อกำหนดราคาเป็นที่แน่นอน นะคะกรรมสิทธิ์จึงจะโอนตามมาตราสี่หกศูนย์วรรคสองค่ะนี่คือข้อยกเว้นข้อที่สองนะคะอ่ะนะคะอันนี้ก็คือคลิปที่หนึ่งนะคะ ก็คือในส่วนของบทเบ็ดเสร็จทั่วไปแล้วก็การโอนกรรมสิทธิ์นะคะขอบคุณค่ะ